It's not just a signal. That's a call for war.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Darkset ยินดีต้อนรับ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้รับชมหนัง Godzilla Kong The New Empire กันเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ถูกฉายออกมา ผมก็เลยคิดว่าน่าจะรอสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อน แล้วก็ค่อยทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องสปอยคนอื่นๆด้วย แน่นอนครับว่าเราจะมาพูดถึงเบาะแสสำคัญที่เกิดขึ้นหลังจากภาคนี้ รวมถึงแผนทำหนังของ Monsterverse ด้วย ซึ่งผู้กำกับก็ใส่อะไรมาให้เราเข้าใจกันบ้างแล้ว ว่าในตอนจบของภาคนี้จะมีอะไรที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ที่มันจะมีความเชื่อมโยงกับซีรีส์ของโมนาสโดยที่จะมีการ crossover กันเกิดขึ้นด้วยในซีรีส์เรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้หมดเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนก็อตซิลล่ากันอยู่แล้ว แนะนำว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลย ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันบ่อยๆนะครับระวังสปอยกันด้วยนะ เพราะว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตอนจบกัน แล้วก็รวมถึงกฎเกณฑ์ใหม่ของไททันที่พวกเขาใส่มาในภาคนี้สำหรับท่านไหนที่ยังไม่พร้อมก็กดผ่านไปก่อนได้เลย ในช่วงตอนจบพวกเขาบอกว่าสคาคิงคือ Ancient Ape Titan หรือแปลเป็นไทยว่าไททันลิงโบราณครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ผมเชียร์มากว่ามันคือต้นสายพันธุ์ของอุราอุตัง แต่พวกเราก็จะทราบว่ามันคือหนึ่งในสายพันธุ์ของ ape ก็เท่านั้นเอง พวกเขาพยายามอธิบายว่าครอบครัวของคองมาจากสายพันธุ์ของ Grey Ape Titan ครับ ซึ่งก็จะมาจากสายพันธุ์ของสคาคิงสำหรับหนังในภาคนี้พวกเขาได้พูดถึงกฎเกณฑ์ใน Hollow Earth ด้วยครับ รวมถึงวิถีของสายพันธุ์คอง แล้วก็ที่มาของประวัติศาสตร์ก็อตซิลล่าที่มีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ในช่วงไหน แล้วก็บอกพวกเราว่ามันเกิดขึ้นในช่วงยุคโบราณครับ สคาคิงได้ช่วงชิงบัลลังก์นี้ แล้วก็รวมถึงครอบงำสายพันธุ์อื่นๆของไททันลิงครับ เพื่อที่จะใช้ลิงพวกนี้เป็นแรงงาน ในการพาตัวมันขึ้นไปยังพื้นผิวโลก นี่ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของชนเผ่าด้วย ว่าช่วงนั้นก็จะมีเผ่าบางส่วนของเจียที่ได้ย้ายออกมาจาก Hollow Earth ในตอนนั้น และก็อาศัยอยู่บนเกาะกะโหลกในช่วงเวลานั้น อีกทั้งผู้กำกับได้พูดถึงอดีตด้วย ว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งที่อยู่บนโลก มันก็จะมีต้นกำเนิดของพวกมันใน Hollow Earth ด้วยเช่นกัน นั่นก็หมายความว่าเจียกับเผ่าพันธุ์ของเธอ ก็จะเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่มีชีวิตอยู่บนโลกด้วย มันยังไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องนี้ พวกเขาดูเหมือนว่าจะเล่าผ่านมันไปเร็วๆนะ แต่พวกเขาก็ยังทิ้งเบาะแสอะไรให้เราได้เห็นอยู่ในหนังเรื่องนี้ เพื่อที่มันจะถูกขยายความในอนาคตนั่นเองครับ อย่างเช่นเบาะแสสำคัญที่จะบอกถึงตัวโมนัสในอนาคต เพื่อที่จะเป็นเบาะแสในการอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจว่า อ๋อ ที่จริงมันเป็นแบบนี้เอง จากสิ่งที่เราได้เห็นในภาคนี้ และที่สำคัญก็คือมันอาจจะดูเหมือนกับในฉบับ comic ด้วยก็ได้ ในช่วงที่มีสงครามเกิดขึ้นมาแล้วในยุคโบราณ สคาคิงในเวลานั้นสามารถจัดการตัวชิโมไว้ได้ครับ หรือนั่นก็คือไททันโบราณ อย่างที่พวกเขาเรียกชิโมในหนังเรื่องนี้เลยครับ แต่อย่างที่ผมบอกมาตลอดเลยว่ามันยังคลุมเครืออยู่ ว่าสุดท้ายแล้วที่มาของมันมาจากช่วงไหนกันแน่ บางคนก็บอกว่าเธอเป็นไททันตัวแรก หรือว่าเธออาจจะเป็นหนึ่งในไททันยุคโบราณก็ได้ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแตกต่างกันมากนะสองข้อนี้ ไททันโบราณตัวนี้มีชื่อว่าชิโมครับ ถ้าเราจะเรียกให้มันสากลหน่อยนะ ผมจะขออ้างอิงจากวิกิแล้วกัน แต่ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเรียกชิโมหรือชิโมก็ได้ มันก็จะมีความหมายว่าน้ำแข็งหรือสีขาวในภาษาญี่ปุ่นครับ เอาเป็นว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเรียกแบบไหนนะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นในหนัง ดูเหมือนว่าสคาคิงสามารถควบคุมเธอได้ โดยการที่มันใช้เจ้าคริสตัลเป็นเครื่องมือ อย่างที่ผมได้วิเคราะห์กันมาแล้วในตัวอย่างก่อนเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมดันวิเคราะห์ถูกซะด้วย ซึ่งมันได้มาจากสันหลังของเธอ เพื่อนำมันมาใช้ในการให้คำสั่งและก็ควบคุมเธออย่างที่เราได้เห็นในหนังเลย ถ้าจะพูดเลยก็เหมือนสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนั้นเลยครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเธอนั้นทรงพลังมากมากกว่าก็อตซิลล่าแล้วก็คองด้วยซ้ำไป หรือแทบจะไททันทุกตัวเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าจะแลดูน่ารักมากๆก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโบราณ หรือที่พวกเขาเรียกว่า Ancient War ก็อตซิลล่าสามารถหยุดตัวของสคาคิงในเวลานั้นได้ครับที่กดขี่เอาไว้ในใต้พื้นโลกที่อยู่ภายใต้ Hollow Earth อย่างที่เราได้เห็นกันเลย จนกระทั่งคองได้พาเรามาเจอคำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนี้เลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกฎนะที่พวกเขาได้เปิดเผยให้เราได้เห็นในหนังด้วย ซึ่งสิ่งที่ปรากฏให้เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้ เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีสถานที่แปลกใหม่เพียบเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเรายังไม่ได้เห็นมาก่อนด้วย ถ้าเราจะอ้างอิงจากแผนที่โมนาร์ที่ได้บันทึกเอาไว้แล้วนะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน้อยมาก ถ้าเราจะเทียบกับขนาดสถานที่ใน Hollow Earth แต่นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาได้ค้นพบภัยคุกคามบางอย่าง โดยอ้างอิงจากข้อมูลในอดีตนั่นเอง อย่างเช่นพวกพันธมิตรของพวกมัน ความสามารถต่างๆ ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการที่พวกเขาได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ที่มันเพิ่มเติมจากข้อมูลเดิมด้วย เพราะว่ามันคือเบาะแสสำคัญครับในการค้นพบไททันตัวอื่นๆของโทโฮที่มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะปรากฏใน Hollow Earth ด้วยครับแต่มันยังไม่ได้ถูกค้นพบนะแล้วก็ปกปิดเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะรอคอยในการปรากฏตัวในอนาคตนั่นเอง แน่นอนว่าเรายังไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลย แบบว่ามีรังของพวกสคาคิงที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง หรือสถานที่ดังกล่าวอาจจะเป็นอีกหนึ่งเบาะแสก็ได้นะ ที่จะปูทางหลายๆเรื่องในอนาคตด้วยก็ได้ครับ อย่างเช่นเรื่องของเผ่าพันธุ์ของเจียแล้วก็ไททันลิงก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยแหละครับกับเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปในภาคต่อๆไป ที่มันถูกซ่อนเอาไว้ก่อนแล้วก็เล่าอธิบายให้เราเข้าใจในภาคต่อๆไป ในอดีตก็อตซิลล่าได้ปลดปล่อยสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า The Apes ครับและก็ขึ้นมายังพื้นผิวโลก จนกระทั่งมันได้กลายมาเป็น King of the Titan ในตอนนั้น และพวกเขาก็พยายาม present ว่าเหล่าไททันที่หลงเหลือกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีเหล่าไททันรุ่นก่อนอยู่นะ ก่อนที่เราจะได้เห็นก็อตซิลล่าในเวอร์ชันนี้ และก็ไม่ใช่เพียงก็อตซิลล่าด้วยครับแต่ยังรวมถึงเหล่าไททันตัวอื่นๆด้วยที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะ เหมือนพวกเขาจะบอกว่าก็อตซิลล่าในเวอร์ชันนี้จะยังดูเด็กกว่าในเวอร์ชันก่อนมากๆครับแต่สิ่งที่แอนดูได้อธิบายเรื่องของวิหารในเรื่องนี้เหมือนเธอจะบอกว่าก็อตซิลล่าเป็นตัวเดียวกันมาตลอดเลย และนั่นก็ทำให้มันมีอายุหลายล้านปีเลย นี่คือ context ที่ผมเข้าใจแบบนั้นนะว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามอธิบายในเรื่องนี้มาโดยตลอดเหมือนว่าก็อตซิลล่าสามารถเปลี่ยนผ่านตัวเองได้ตลอดเวลาเลย โดยที่มันจะจำศีลตัวเองเอาไว้ก่อน ไม่ใช่เพียงแค่ก็อตซิลล่านะที่ทำแบบนั้นได้ มันยังรวมถึงไททันตัวอื่นๆด้วย นี่ก็จะเป็นวิธีอธิบายว่าพวกมันจะมีชีวิตยืนยาวได้ยังไง และนี่ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของสคาคิงในยุคโบราณด้วยครับว่ามันสามารถแย่งชิงบัลลังก์จากคิงตัวก่อนได้ยังไง โดยการที่มันโค่นอำนาจแล้วก็ควบคุมตัวไททันตัวอื่นๆไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีชีวิตยืนยาวถึงในตอนนี้ได้ จนถึงปัจจุบันแบบที่เราได้เห็นในตอนนี้เลย ก่อนหน้านี้ก็จะมีสงครามยุคโบราณ ในตอนที่พวกมนุษย์ได้ขึ้นมายังบนพื้นผิวโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไททันและก็รวมถึงก็อตซิลล่าและก็พวก The Apes ต่างๆนานา พวกมันได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับใน Hollow Earth และก็อยู่กันอาศัยแบบปองดองกันด้วยนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในสมัยโบราณครับ ซึ่งกฎและวิถีของ The Apes นั่นก็คือการคุ้มครองพวกมนุษยชาติ และก็อตซิลล่าก็จะเป็นตัวแทนในการคุ้มครองธรรมชาติเอาไว้ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับ แล้วก็ทำให้ครอบครัวของคองในเวลานั้น ตัดสินใจที่จะหนีออกมาแล้วก็ไปยังเกาะกะโหลกในขณะนั้น แล้วก็ได้กำเนิดคองออกมา และก็ถูกสคาลคาเวอร์ฆ่าตายไปซะก่อน และคองก็ได้เลี้ยงดูตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้นมา เราจะเห็นได้เลยครับว่าคองในตอนนั้นก็จะมีความเป็นมาบางส่วนนะที่มาจากตัวของเผ่าพันธุ์ของเจียด้วย เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ครอบครัวของคองและเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ออกมาจาก Hollow Earth พร้อมกันครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวของคองได้ซึมซับวัฒนธรรมบางส่วนของเผ่าพันธุ์มนุษย์แบบที่เจียได้ทำกับมันในภาคนี้เลย และในเวลาถัดมาสคาก็ได้สั่งชิโมรวมถึงซูโก้ด้วยนะในตอนนั้น แล้วก็พากันมามาถึงเมืองของริโอเจเนโรเพื่อที่จะมาต่อสู้กันในศึกสุดท้ายของพวกมันนั่นเอง อย่างที่เราเรากันมาตลอดเลยครับว่าถุงมือของคองในตอนนั้น สุดท้ายแล้วมันมีไว้ทำอะไรกันแน่ เราจะพบว่าคองในตอนนั้นได้รับบาดเจ็บมาจากพลังของโคเบสที่มาจากตัวของชิโมในตอนนั้นครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องในการอธิบายเรื่องของโมนาสที่ได้รับเทคโนโลยีมาจากเอเปกเราจะเห็นได้เลยว่าทุกงานวิจัยของโมนาสมันจะเกิดขึ้นหลังจากเรื่องของก็อตซิลล่าปะทะคองครับ หลังจากที่บริษัทได้ล้มละลายไปแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาได้ซุ่มทำอาวุธลับต่างๆ นานามากมายเลยครับ และหนึ่งในอาวุธเหล่านั้นก็จะมีของคองด้วย ที่มันมาจากเทคโนโลยีเดียวกันกับเมกะก็อตซิลล่าเพราะว่าพวกเขารู้อยู่แล้วว่าคองจะได้เจอกับภัยคุกคามในอนาคตแน่ๆ พวกเขาก็เลยสร้างอาวุธนี้เอาไว้ก่อน เพื่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเบาะแสนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ นั่นก็หมายความว่ายังมีอีกหลายๆตัวเลยในอนาคตที่พวกไททันอื่นๆจะปรากฏตัวด้วย และคองก็จะได้ต่อสู้กับพวกมัน ซึ่งเจ้าอาวุธดังกล่าวก็มีเพื่อสิ่งนี้แหละครับ จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ถูกปิดลงโดยรัฐบาล ยู เอส ก่อนที่พวกเขาจะเสร็จสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ครับ แล้วก็ส่งต่อให้คองในช่วงท้ายของหนัง แต่ก็น่ายินดีนะครับที่คองได้ถุงมือมาใช้ซะก่อน หวังว่ามันคงจะเป็นไอเทมอีกชิ้นหนึ่ง เพื่อที่มันจะได้ใช้ในหนังภาคต่อไปในอนาคต หลายๆคนก็ถามว่าพวกเขาจะอัปเกรดพลังของก็อตซิลล่าไปด้วยไหมที่มันเป็นสีอื่นนอกจากสีชมพู เราจะได้เห็นก็อตซิลล่ามาพร้อมกับอาวุธใหม่ไหม จะมีทฤษฎีรังสีไหนที่ตัวของก็อตซิลล่าสามารถซึมซับมาใช้ได้ไหม เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่ครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาในรูปแบบของรังสีนะก็อตซิลล่าได้ร่วมต่อสู้กับมอธร่าเจียครับในตอนที่คองได้ปรากฏตัวพร้อมกันแล้ว ซึ่งก็จะเป็นในซีนที่คองจะได้เจอกับก็อตซิลล่าเป็นซีนแรก แล้วก็จะเป็นในตอนที่คองได้ขึ้นมาบอกกับตัวของก็อตซิลล่าว่าจริง ๆ แล้วคองต้องการความช่วยเหลือจากก็อตซิลล่าผู้กำกับได้ออกมาบอกแล้วครับว่าการต่อสู้ในซีนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการต่อสู้ในเรื่องของเดลีสซึ่งมันก็ดูตลกมากๆเลย แล้วในที่สุดครับเราก็จะได้เจอกับมอธร่าสักทีในเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่ามอธร่าที่เราได้เห็นจากเรื่องนี้จะเป็นตัวที่เพิ่งเกิดหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นตัวในเวอร์ชั่นใหม่ที่เพิ่งเกิดก็ได้นะ ที่มันหลังจากภาคของ King of the Monsters ที่มาได้ถูกฆ่าตายจากไปแล้ว โดยปกติแล้วตำนานมอธร่าจริง ๆ แล้วมันจะวางไข่ไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะรักษาความเป็นอมตะของเธอเอาไว้ นั่นคือวิถีของมอธร่าครับ เธอจะอยู่นานเท่าที่เธอจะวางไข่ต่อไปเรื่อยๆได้ เพื่อวางแผนเอาไว้ก่อนในตอนที่เธอจะตายจากไป ซึ่งแน่นอนครับมอธร่าในเวอร์ชันนี้มันจะเป็นในเวอร์ชันเดียวกับมอธร่าจากเรื่องของ Godzilla King of the Monsters ถ้าผมจะบอกว่าเธอถูกฆ่าในภาคนั้นมันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเธอเสียสละตัวเองในการช่วยก็อตซิลล่าต่างหาก และการปรากฏตัวของเธอในภาคนี้ก็ไม่ใช่จากการฟักไข่ซะด้วย ผู้กำกับได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้แล้วครับ เมื่อในตอนที่เธอตายจากไปแล้ว ความทรงจำของเธอจะถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อไปของเธอครับ มันไม่ได้มีเพียงแค่การฟักไข่ออกมาอย่างเดียว นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่การปรากฏตัวของเธอในภาคนี้ ถูกกำเนิดออกมาโดยเผ่าพันธุ์ของตัวเองที่เรียกตัวเองว่าไอวี่ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันอ่านว่ายังไง บางคนก็บอกว่าอีวี บางคนก็บอกว่า Envy ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนทราบยังไงก็มาบอกกันนะ ผมขอเรียกในคลิปนี้ว่าไอวี่ละกัน มันคือเรื่องของคำทำนายครับที่มันจะต้องช่วยมนุษยชาติผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เผ่าพันธุ์ไอวี่สามารถที่จะส่งกระแสจิตไปถึงเจีย เพื่อที่จะเรียกเธอลงมายัง Hollow Earth ได้ในการปลุกมอธร่ากลับมาอีกครั้ง จนกระทั่งเจียสามารถเติมเต็มคำทำนายได้สำเร็จ นี่ก็บอกเราได้เหมือนกันนะครับว่าปราสาทที่เราได้เห็นใน Hollow Earth ในตอนนี้ มันจะเป็นส่วนสำคัญมากๆในการฟื้นคืนมอธร่ากลับมาในทุกเวอร์ชันเลย แต่ก็ยังไม่เคลียร์นะครับว่าสิ่งที่เราได้เห็นจากไข่หรือสิ่งที่เราได้เห็นมาจากบนโลกมันมีความลับอะไรหรือเปล่า หรือไม่ก็เบื้องหลังอะไรหรือเปล่า นั่นก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่เขาจะต้องเล่าให้ฟังแน่ๆว่าในเวอร์ชันก่อนมันมีที่มาอะไรถึงมันจะต้องวางไข่ที่บนโลก ถ้าเรามาลองสังเกตดูทุกครั้งที่มอธร่าปรากฏตัวในภาคก่อนๆมันก็จะมีวิธีการให้กำเนิดและตายในวิธีที่แตกต่างกันไปครับซึ่งมันก็แล้วแต่ในแต่ละภาคเลย แต่ประเด็นสำคัญก็คือมันมีวิธีการส่งต่อในการสานต่อให้เธอมีชีวิตในแต่ละเรื่องยังไงครับเธอก็จะออกแนวเสียสละแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในภาคของมอธร่าก็อตซิลล่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็รวมถึง Rebirth of Mothra ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในปี สองพันเอ็ด แล้วก็รวมถึง สองพันสาม สองพันสี่ จนกระทั่ง สองพันสิบเก้า ครับทุกการจากไปในแต่ละภาคของมอธร่าจะแตกต่างกันในแต่ละภาคไปครับและก็รวมถึงวิธีการที่ทำให้เธอรอดในสถานการณ์นั้นในการส่งต่อในวิธีที่แตกต่างกันไปครับซึ่งแน่นอนว่าพวกมนุษย์นี้แหละครับที่มีส่วนทำให้เธอมีชีวิตอีกครั้งมันก็ดูแปลกนะท่านผู้ชมกับสิ่งที่เราได้เห็นเธอได้ตายจากไปทุกครั้งแล้วก็เกิดมาแล้วก็ตายแบบนี้ไปอยู่เรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไปครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนี้มันก็จะบอกเราได้อีกว่ามันอาจจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วก็ได้นะที่เราจะต้องทนเห็นมอธร่าตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดแบบนี้มันจะต้องมีชีวิตอยู่จนถึงเรื่องต่อไปครับโดยที่จะไม่มีพล็อตเรื่องในการชุบชีวิตของเธอกลับมาอีกครั้งพวกเขา confirm แล้วครับว่าเจียเจียจะได้เข้ามาแทนที่ตัวของโชบิจินในแต่ภาคเก่าของมอธร่าซึ่งในเรื่องของโชบิจินเธอก็จะเป็นผู้สาวฝาแฝดที่ปลดปล่อยมอธร่าด้วยเช่นกันที่แทบจะเป็นกลุ่มมนุษยชาติกลุ่มแรกเลยก็ว่าได้ที่สามารถสื่อสารและก็ส่งกระแสจิตผ่านมอธร่าได้ โดยปกติแล้วการปลดปล่อยมอธร่าจะมาด้วยเสียงเพลงครับแต่ในครั้งนี้ก็จะเป็นวิธีที่แตกต่างกันไปโดยการใช้เรื่องของคำทำนายเข้ามาแทนคำถามต่อมาก็คือแล้วเจียจะมีบทบาทสำคัญยังไงในอนาคตแน่นอนครับว่าเธอจะต้องมีบทบาทสำคัญแน่ๆเพราะว่าเธอสามารถสื่อสารผ่านจิตกับมอธร่าได้นั่นก็เลยทำให้เธอเป็นตัวกลางในการสื่อสารก็อตซิลล่ากับมอธร่าเพราะอย่าลืมไปนะครับว่าเธอเป็นตัวแทนของมนุษยชาติแล้วในตอนนี้นั่นก็เลยทำให้เธอมีบทบาทสำคัญมากๆครับก็อตซิลล่าและคองในเวลานั้นรวมถึงซูโก้ในที่สุดครับพวกมันก็ได้ช่วยกันแล้วก็จัดการกับสคาคิงในตอนจบได้ในการกำจัดเจ้าคริสตัลที่สร้างความเจ็บปวดให้กับชิโมในเวลานั้นเราจะได้เห็นเลยว่าการต่อสู้ในครั้งนี้คองได้ใช้อาวุธ The Beast Gauntlet ในการจัดการมันครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆเลยนะแต่ถ้าจะว่ากันตามตรงเลยถึงคองจะไม่มีถุงมือในเวลานั้นก็สามารถจัดการกับตัวของสคาคิงไว้ได้ถ้าสคาคิงไม่เจ้าเล่ห์แบบนั้นนะมันจับล็อกสคาคิงเลยครับแล้วก็รอชิมูยิงโคเบสใส่มันจนถึงเวลาตอนที่มันแช่แข็งไปแล้วแล้วก็ถูกขยี้โดยคอง ซึ่งซีนนี้ก็เรียกได้ว่าเก็บกดสุดๆเลย ในระหว่างจบศึกแล้วก็อตซิลล่าก็ได้กลับไปยังสถานที่ของมันครับ ในสถานที่ของโรมันโคลอสเซียม มันกลายเป็นสถานที่พักผ่อนของมันไปแล้วในช่วงแรกของหนัง แล้วก็รวมถึงในตอนจบด้วย จริงๆแล้วถ้าว่าการตามตรงเลย มันจะเป็นหนังของคองซะส่วนใหญ่นะ มันเหมือนจะเป็นในเวอร์ชั่นของก็อตซิลล่าอะไรแบบนั้นเลยครับ กับหนังของก็อตซิลล่าในภาคของ King of the Monsters สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคนั้นกับภาคนี้มันเหมือนกันมาก เหมือนกับในตอนที่คองได้กลายมาเป็น King of Apes และก็ได้ชื่อว่า King Kong ครับ หลังจากที่จบศึกแล้วเขาได้กลับมายัง Hollow Earth กับชิโมและในที่สุดพวกมันก็ได้มาเป็นเพื่อนกัน คองได้กลับมายังสถานที่ดังกล่าวแล้วก็ปลดปล่อยพวกลิงตัวอื่นด้วยครับ แล้วก็พาพวกมันไปยัง Hollow Earth ที่อยู่อีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านบน ถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของก็อตซิลล่าที่ได้ต่อสู้กับคองเสร็จแล้ว จากในภาคก่อนมันก็จะได้เข้ามานั่งบัลลังก์ใช่ไหมครับ เราจะสังเกตจากที่นั่งได้เลยว่ารูปทรงของที่นั่งมันจะรับสรีระของเผ่าพันธุ์คองครับ นั่นก็จะเป็นสถานที่เดียวกันนะ ที่พวกมันจะได้มาอยู่ที่นี่ และพวกเราก็จะได้เห็นสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่งในเรื่องถัดไป ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือเปล่า ที่พวกเราจะเรียกคองในตอนนั้นว่าคิงคองในเรื่องนี้ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเราได้ยินพวกเขาเรียกว่าคิงเฉยๆ โดยที่ไม่มีใครเรียกมันเลยว่าคิงคองที่มันทำให้พวกเราเข้าใจอะไรแบบนั้นไปก่อนครับ แน่นอนว่าในเวลานี้คองก็จะได้ดูแล Hollow Earth ส่วนก็อตซิลล่าก็จะได้ดูแลโลกที่อยู่ด้านบน และก็ใช่ครับพวกมันทั้งคู่ก็จะได้นั่งบัลลังก์อยู่ในตอนนี้ และคำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือสถานที่ของพวกลิงไททันที่ถูกกักขังในตอนนั้น ที่จริงแล้วมันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ ในหนังก็ไม่ได้อธิบายให้พวกเราได้เข้าใจกันนะครับว่าพวกมันในตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ในที่แห่งนี้ มันเป็นเหมืองหรือเปล่า หรือมันคืออะไรกันแน่ แต่พวกมันก็ไม่ได้ไปขายให้ใครนะ เพราะว่าพวกมันก็ไม่ได้ต้องการเงินด้วย แล้วพวกมันยกอะไรอยู่กันแน่ ถ้าใครทราบยังไงก็มาบอกกันได้นะ มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมหาคำตอบไม่ได้จริงๆครับ เจียได้บอกลาชนเผ่าของเธอ ในตอนที่เธออยู่ Hollow Earth และก็ตัดสินใจกลับมายังบนโลกอีกครั้งกับแอนดรู แต่พวกเขาก็อธิบายไว้ว่าเธอสามารถที่จะสื่อสารผ่านจิตได้ และถ้ามีอะไรให้เธอช่วย เธอก็สามารถกลับมายัง Hollow Earth ได้ตลอดเวลาเลย มันเป็นเพียงแค่การจากลาเพียงแค่ในตอนนั้นเท่านั้นครับ แน่นอนว่าในเรื่องต่อๆไปเราจะได้เห็นเธอสื่อสารกับชนเผ่าของเธอแน่ๆ ถ้าเราจะได้เห็นเธออีกนะ ในส่วนของเบอร์นี่เฮหลังจากนี้ดูเหมือนว่าเขาจะได้ทำงานให้กับโมนัสนะ เพราะว่าตัวของเขาเคยทำงานให้กับเอเปกมาก่อน อย่างที่แอนดูได้บอกเลยครับว่าเธอจะให้ทุกอย่างเลย ถ้าเสร็จงานนี้เขาต้องการเพียงอย่างเดียวครับก็คือการกลับมาเป็นที่ยอมรับอย่างถูกต้องอีกครั้ง ไม่มีใครเชื่อเขาครับในตอนที่เขาได้พูดถึงเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในภาคก่อน อันที่จริงแล้วเขาทำเรื่องไร้สาระมามากมายเลยนะ เกี่ยวกับพอดแคสต์ของเขาที่มีชื่อว่า คิงกิโดรา Lover หวังว่าพวกเราอาจจะได้ยินอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้กำกับบอกแล้วครับว่าพวกเขากำลังทำหนังไตรภาคอยู่ ที่มันจะเกี่ยวกับ Monsterverse ทั้งหมดเลย ซึ่งก็จะมีก็อตซิลล่าปะทะคองครบทั้ง สาม ภาคเลย แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าไอเดียการทำหนังในภาคต่อไป พวกเขาจะพาตัวของก็อตซิลล่ากับคองมาเจอกันอีกครั้งก็ได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนี้ก็จะเป็นการอธิบายว่าคองจะได้มาเป็นคิงคองได้ยังไง และแน่นอนว่าวิธีการเล่าในภาคนี้ก็จะบอกว่าพวกเขาจะได้ควบคุม Hollow Earth ได้ยังไงครับ และสามารถจัดการกับไททันตัวอื่นๆได้ยังไง อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้น กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นใน Monsterverse ไม่ว่าจะเป็นไททันที่ปรากฏตัวในอนาคตข้างหน้า และก็รวมถึงตำนานไททันตัวอื่นๆด้วย และมันก็ make sense นะที่จะบอกว่าก็อตซิลล่ากับคองจะได้เข้ามาร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งในการต่อสู้กับภัยคุกคามในอนาคตก็ได้ ห ซึ่งพันธมิตรของเขาก็มีมากขึ้นแล้วในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกไททันลิงใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงตัวไททันตัวอื่นๆด้วยที่จะได้เข้ามาร่วมต่อสู้ในศึกครั้งต่อไปครับแต่ในขณะเดียวกันโมนาสในช่วงเวลานี้พวกเขาก็จะได้ผลิตอาวุธสุดโหดขึ้นมาด้วยเช่นกันที่พวกเขาจะสามารถอัปเกรดพลังให้กับก็อตซิลล่าได้นั่นก็คือการใช้พลังอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับรังสีอย่างเช่นเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ก็ได้นะใช้อะไรก็ได้ครับที่มันเกี่ยวกับพลังของนิวเคลียร์ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีอยู่เหมือนกันในการเพิ่มพลังของก็อตซิลล่าก็ได้แต่พวกเขาอาจจะใช้วิธีที่แตกต่างกันไปและสีของมันก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพนั้นด้วยเช่นกันครับสำหรับท่านไหนที่กำลังสงสัยอยู่ว่าก็อตซิลล่ากับชิโมจะสามารถที่จะสืบพันธุ์กันได้ไหมแบบว่าเธอจะสามารถทิ้งไข่ไว้ได้ไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างที่พวกเขาไม่ได้ทำในหนังเรื่องนี้อันที่จริงแล้วชิโมไม่ใช่สาวนะที่จะเป็น young lady อะไรแบบนั้นแต่อันที่จริงแล้วเธอแค่มีสถานะเพศที่เป็นเพศเมียเท่านั้นซึ่งมันก็จะเหมือนกับตัวของก็อตซิลล่าเลยที่ตัวของก็อตซิลล่าเองก็เป็นเพศเมียเหมือนกันสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับแต่สถานะที่เป็นเพศเมียแบบนี้ก็จะสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้หรือไม่ผมว่าก็แล้วแต่คนสร้างนะว่าพวกเขาจะทำมันหรือเปล่าแต่ผมว่ามันคงจะไม่เกิดขึ้นในตอนนี้แน่นอนครับยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับเรื่องนี้ก็อย่าลืมไปนะครับว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ยังไม่ได้ถูกเล่านั่นก็แปลว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ในตอนนี้เพราะว่ามันยังมีอีกหลายรูปแบบเลยกับสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าแอนดรูเธอจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวแทนที่จะพาเราไปล่วงลึกความลับต่างๆนานาแต่มันก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนี้มันยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยที่ยังไม่ได้พบเจอสำหรับช่วงของ end credit จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรมากเท่าไหร่ครับนอกจากสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนี้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษด้วยอีกทั้งก็ไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับโมนาสด้วยเช่นกันที่พูดเกี่ยวกับไททันตัวอื่นๆนอกจากภาคนี้มันจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆครับไม่ใช่ว่ามันจะเกิดปุ้มเป็นเครดิตให้ทุกคนได้ลุ้นกันเลยเพราะว่าแน่นอนแหละว่าการทำแบบนั้นได้มันก็ต้องรอสัญญาในเรื่องของกำไรซะก่อนว่าในหนังเรื่องนี้จะทำกำไรมากเท่าไหร่เพราะว่าการใส่เครดิตไปก่อนแบบนั้นและก็ยังไม่ได้แน่นอนกับหนังในอนาคตต่อๆไปมันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่ดีก็ได้อันที่จริงแล้วถ้าเราจะพูดถึงกำไรของหนังในตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีเลยนะถ้าเราจะอ้างอิงจากตัวเลขในตอนนี้และถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ที่พวกเราจะได้เห็นในหนังภาคต่อๆไปครับยังไงท่านผู้ชมก็แวะมาบอกกันละกันว่าพวกเขาจะพาตัวไททันตัวไหนบ้างที่จะมาเจอกันในอนาคตอันที่จริงแล้วมันมีเยอะมากๆเลยนะถ้าเราจะพูดถึงไททันมันเลือกไม่หมดเลยจริงๆครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับที่เขาจะได้เซตจักรวาลของ Monsterverse ได้สักทีและก็ถือว่าเป็นปีสำหรับแฟนๆ Godzilla เลยแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Godzilla Minus One ที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูกันนะและก็ยังรวมถึงเรื่องของโมนัสอีกผู้กำกับได้ออกมาบอกแล้วครับว่ามันจะมีการ crossover กันเกิดขึ้นแน่ๆในซีรีส์ของโมนัสและหลังจากที่หนังประสบความสำเร็จแล้วพวกเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าพวกเขาจะทำยังไงบ้างกับเรื่องนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์มันก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มาก่อนในไทม์ไลน์เรื่องนี้ครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำเลยซึ่งมันก็จะมีเบาะแสบางอย่างนะที่จะถูกเล่าในภาคในอนาคตครับสำหรับท่านไหนที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับหลังจากที่ไม่คิดว่าจะทำคลิป Godzilla และก็ไม่คิดด้วยว่าท่านผู้ชมจะสนใจมากขนาดนี้เอาเป็นว่าในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับ Godzilla มากขึ้นก็ได้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนรอฟังกันอยู่นะถ้ามี Easter egg ไหนที่ผมยังไม่ได้พูดถึงท่านผู้ชมก็สามารถแวะมาพูดคุยกันได้เลยนะผมรอฟังความคิดเห็นจากทุกๆคนเลยเอาละครับเนื้อหาในวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้มันมีความหมายกับผมมากๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเพราะว่ามันคืออีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนช่องผมครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับแฟนๆก็อตซิลล่าทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ